สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นหลักสิบล่างนะคะ ก่อนมาดูหลักสิบล่างนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูตั้งแต่งวดแรกที่ออก สามหก นะคะ สูตรนี้ผลรวมตัวแรกจะเท่ากับ x นะคะ x บวกสองแล้วก็บวกสองนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกนะคะ ที่ได้ สามห้าเจ็ด ออก สามหก นะคะ เข้าที่เลขสามนะคะ หลักสิบ เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ ได้ สี่หกแปด ออก แปดห้า นะคะ เข้าที่เลขแปดนะคะ หลักสิบ เข้าเป็นงวดที่สองเนาะ มาดูงวดที่สามนะคะ ได้ แปดศูนย์สอง ออก ศูนย์หก เข้าที่เลขศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดที่สี่นะคะ ได้ สี่หกแปด ออก แปดเจ็ด นะคะ เข้าที่เลขแปด หลักสิบนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้ ศูนย์สองสี่ ออก สองศูนย์ นะคะ เข้าที่เลขสองนะคะ หลักสิบ แล้วก็มาหลักหน่วยด้วยเนาะ เดี๋ยวหลักหน่วยแอดขอติ๊กระบายสีหน่อยๆนะคะ มาดูงวดที่หกนะคะ ได้ ศูนย์สองสี่ ออก ศูนย์หก นะคะ เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบ งวดที่เจ็ดนะคะ ได้ ห้าเจ็ดเก้า ออก เก้าหนึ่ง นะคะ เข้าที่เลขเก้าหลักสิบ งวดที่แปดนะคะ ได้ สองสี่หก ออก สองหก นะคะ เข้าที่เลขสองหลักสิบ แล้วก็มาหลักหน่วยด้วยนะคะ มาดูงวดที่แปดนะเอ่องวดที่เก้านะคะ ขออภัยได้หนึ่งสามห้าออกห้าศูนย์นะคะ เข้าที่เลขห้าเนาะ งวดที่สิบนะคะ ได้สองสี่หกออกหกสามนะคะ เข้าที่เลขหก มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้เก้าหนึ่งสามออกสามหนึ่งนะคะ แล้วก็หลุดมาหลักหน่วยตัวหนึ่งเนาะ เลขหนึ่งนะคะ เอามาดูงวดที่ สิบสองนะคะ ได้หนึ่งสามห้าออกห้าแปด เข้าที่เลขห้านะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่เจ็ดอ่างวดที่สิบสามนะคะ ขออภัย ได้เจ็ดเก้าหนึ่งออกเจ็ดเจ็ดนะคะ เป็นเลขเบิ้ล หลังๆนี้ไม่เบิ้ลล่างก็เบิ้ลบนนะคะ ไม่งั้นก็เป็นเลขหาม เอามาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ได้หกแปดศูนย์ออกหกหนึ่งนะคะ เข้าที่เลขหกหลักสิบ งวดที่สิบห้านะคะ ได้แปดศูนย์สองออกแปดเจ็ด เข้าที่เลขแปดนะคะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะ ได้หนึ่งสามห้าออกสามเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขสามหลักสิบนะคะ งวดที่สิบเจ็ดนะคะ ได้ศูนย์สองสี่ออกสองสองนะคะ เป็นเลขเบิ้ล งวดที่สิบแปดนะคะ ได้สามห้าเจ็ด วิธีการคำนวณนะคะ ของรางวัลที่หนึ่งเนาะ หกตัวนะคะ สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง แล้วก็สองสองนะคะ สามตัวครั้งที่สองนะคะ ขออภัยครั้งที่หนึ่งนะคะ หก ห้า ห้า แล้วก็ครั้งที่สามนะคะ ได้หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ครั้งที่สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้ใช้แสนหมื่นพัน แล้วก็บวกด้วยสิบบนบวกสิบล่างนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบหก สิบแปด นะคะ สิบแปด บวกห้า ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ๋อ ขออภัย สิบแปด บวกห้า ได้ยี่สิบสาม นะคะ แอดไปคิดถึงตัวเลขเจ็ดตัวนี้นะคะ ยี่สิบสาม บวกเจ็ด ได้สามสิบ บวกสิบ บวกร้อย ครั้งที่สี่ ได้คูณสองก็ได้แปด สามสิบแปด นะคะ สามสิบแปด บวกศูนย์ บวกสิบ ก็ได้สี่สิบแปด แล้วก็บวกด้วยห้า คงที่นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบสาม ก็ได้สามห้าเจ็ดตัวนี้นะคะ มันติดดับตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเลขเจ็ดเนาะ แต่บางคนชอบเลขเจ็ดก็จัดไปนะคะ แต่ว่าแอดติดดับเลขเจ็ด มันอาจจะมาหรือมันอาจจะหลุดก็ได้นะคะ แล้วก็มีหน่วยล่างของงวดที่แล้ว หน่วยล่างของงวดที่แล้ว แป๊บหนึ่งนะ ที่แอดให้อ่ะ ตัวนี้นะคะ หน่วยล่างของงวดที่แล้ว แอดไปเน้นเลขสามเนาะ มันออกเลขสองนะคะ มันออกสองสองงวดนี้ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะ สองสองงวดนี้ได้ งวดที่ยี่สิบนะคะ ได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งมันติดดับนะคะ เพราะฉะนั้น แอดจะเปลี่ยนสูตรให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเลือกสูตรเนาะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อตรงนี้ให้นะคะ หลักสิบล่าง แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ